สวัสดีครับ
เอาใหม่ <laughs> สวัสดีค่ะ
อะไรติดมือไป
<laughs> ตอนนี้ก็อยู่กับ channel ของเก๋ไก๋สไลเดอร์อีกแล้วนะคะ
เก๋ไก๋สไลเดอร์
และก็อยู่กับคุณลุงไปนะคะ เจ้าสัวของเราในคืนนี้นี่เอง
เจ้าสัว
แล้วก็อาหมวย
อืมเอามาเอาวันนี้เราอยู่ในชุดเตรียมอะไร
ติมตุกจริงนะคะ ตุงแช่ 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 ตุงแช่
ต้องตามน้ำใช่ไหม
พูดถึงธีมตรุษจีนนะคะทำต้องพูดเป็นเสียงจีนด้วยนะเนี่ย
เอาก็ตรุษจีนก็ต้องพูดเสียงจีน
เขาบอกว่านี่นะคะ ที่เราใส่สีแดงนี่ก็สีแดงเหมือนกันแค่ว่านี่ไงแดงตรงนี้แต่ว่าสีดำมันตกใส่
แดงไหน อืม
<laughs> เราใส่สีแดงนะคะ เพราะว่าคนจีนเขาเชื่อว่าสีแดงเป็นสีของแห่งชาติแล้วก็มงคล
สีนำโชค
นะ เออสีนางโชคคนจีนอ่ะเชื่อเรื่องโชคลาภก็ต้องมีโชคฮวงจุ้ย
เออ แล้วส้มตำอ่ะ
เกี่ยว
โชคลาภแล้วส้มตำ
นั่นมันโชคน้ำตก
อะไร
อย่าเล่นเลย
คุยไปเรื่อย
เขาเขาตอบไม่ทันนะเนี่ย
เราจะมาพูดถึงคนจีน
ก็ คนจริง
ใช่คนจีนพูดถึงคนจีนเขาเป็นคนประหยัด
อืม
ฉลาดในการเลือกซื้อ
ใช่และและว่าฉลาดไหม
ไม่
ไม่ฉลาดได้ไงอัวมีเว็บจะมาแนะนำในการเลือกซื้อ
อืม
เดี๋ยวตีตาแตกเลย มีเว็บเว็บหนึ่งที่จะ บอกให้ใครต่างๆที่แบบว่าอยากซื้อของที่มันถูกอยากซื้อของที่มันแบบว่าสบายๆอยู่บ้านก็ซื้อได้อะไรอย่างนี้สั่งผ่านเว็บเว็บออนไลน์อ่าชื่อเว็บว่าอะไรคะ
เว็บเว็บ เว็บ
เว็บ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 อัวพูดไม่ชัดว่ะช่วงนี้ช่วงนี้พูดไม่ชัดเราเป็นคนไทยเชื้อเชื้อสายจีน
อ่า
ไปบ้านเกิดมากลับมาเลยพูดไม่ชัดเลย
เหมือนวิ่งลงดอยอะ
ลงดอย
อือ
มา
มีเว็บเว็บหนึ่งชื่อเว็บว่าเว็บว่าเว็บว่าอะไร
Picodi.com
ถูกต้องเก่งจังเลย
ขึ้นไปข้างล่างนี่เลย
ฉลาดมากเลยฉลาดมากซึ่งเว็บนี้จะรวบรวมโค้ดต่างๆในการส่วนลด สินค้าอุ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไปเลยฟรีๆนะคะ
บ้าแล้วที่ไหนให้ส่งฟรี
เอาเหรองั้นงั้น
มีแต่ส่งฟรี
อ๋อเหรอ
เออ
โอเควันนี้เก๋ก็อยากจะมาทำอาหารจริงให้ทุกคนได้ทานเออใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะเออแล้วก็จะส่งอาหารจริงมาให้เลยซึ่งอาหารที่เราจะทำนั่นก็คือ ทะเล
ทาโกยากิ
ถูกแล้วนะคะทาโกยากินั่นเอง
บ้าเหรอญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเหรอเอา
เออ
เอานึกว่าของจริงอะเนี่ย
ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
เอา
บนดอย
มาเราไปดูวิธีการสั่งของด้วยอ่ะ
โอเค ถึงจะญี่ปุ่นก็เหมือนกันแต่ว่ามันก็กินได้เหมือนกันใช่ไหมล่ะ และของที่เราจะสั่งเราจะไปดูว่าวิธีการสั่งเป็นยังไงไปดูกันเลย อ่า
อ่า วิธีการสั่งซื้อของ
ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้ามาหน้า Google
แล้วก็พิมพ์นะฮะ ปิโค
Cody
ดิ
dot
dot
com
อันแรกเลยนะคลิกเข้าไป
ใช่
สำหรับคนตรุษจีนก็ต้องมีโปรสำหรับตรุษจีน เอ้ย เว็บหาย
อะไรคนตรุษจีน
เฮ้ย ชาวตรุษจีน
สำหรับเทศกาลตรุษจีน
เออ
มันก็จะมีมีโค้ดลดเยอะแยะมากมายกดเข้าไปเลยปึ๊บ
ใช่เข้าไปที่หน้านี้เลย มาแล้ว
เฮ้ยไปไปเครื่องสำอาง
อะไร เฮ้ย แหม สนใจแต่เครื่องสำอาง
<laughs>
ของก็จะมีตามร้าน
เข้าไปเข้าไปเข้าไปอ่ะดูก่อนดูก่อนว่ามีรถ
Lazada ดูอย่างอื่นหน่อย Lazada โอรามิ
มีอะไรบ้างอืม
เอาร้านที่นี่ เทสโก้ แก๊ปก็มีนะ แก๊ปแท็กซี่ ฉลองตรุษจีน โหสำหรับชาวตรุษจีนโดยเฉพาะ
ลบสามสิบบาท
เราจะไปดูของอะไรนะ อยากทำอาหารใช่ไหมนี่ Lazada เลย
ใช่
ดีลนี้เพื่อบ้านคุณมาแล้ว
เราบอกว่าเราจะทำทาโกะทาโกยากิ
ใช่ไหม อุ๊ย เครื่องทำทาโกะ เอ้ย เนี่ย เครื่องทำอาหารอะไรเนี่ย โอ้ย ลดพันหนึ่งลดเหลือห้าร้อย มีรุ่นอื่นไหม รุ่นอยากได้รุ่น เอ้ยรูเยอะๆ
ห้าร้อย
เนี่ย รูเยอะดี ยี่สิบรู ไป เราก็กดหยิบใส่ตะกร้านะฮะ ชึบ กดสั่งของ ดีนะเนี่ยที่เว็บ Picodi เขาลดต้องเยอะเนาะ ต้อง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ปกตินี่เจ็ดร้อยบาท
ลดไปเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบบาท
ใช่ แล้วก็กดชำระสินค้า
เขาคิดเลขไวไหม
โคตร กดแอบใช้เครื่องคิดเลขไปเนี่ย
และเก๋ก็สั่งจากเว็บ Lazada นั่นเองซึ่งของที่เก๋สั่งมาก็คือเป็นเตาทาริยากิไม่ใช่
ทาโกยากิ
ทาริยากิไก่
ทาโกยากินั่นเองและจะบอกว่าของมาส่งไวมากเพียงแค่หนึ่งนาทีก็มาแล้วเท่านั้นเองมา <laughs> ไวมากๆเลย แทนติ๊ง มีร่องรอยการใช้งานมาเลย
เฮ้ยดูเข้ามาดูคุณภาพของดีนะฮะ มีเศษไข่หรือเปล่าเนี่ย โอเคเสียบปลั๊ก อ่ะ ทำไงทาโกยากิ อย่างแรก
ก่อนที่เราจะเสียบปลั๊กเรามาเตรียมวัตถุดิบในการทำก่อน โอ้โห ทำไมกุ้งมีอยู่แค่นี้เนี่ยฮะนี่มันกุ้ง lobster นะเนี่ยใช่ป่ะ ใคร
มาผสมแป้ง เอา
ก่อนอื่นเราก็ต้องผสมแป้งกันก่อนเลยนะคะไปไม่เป็นเลยทีนี้
ก็เตรียมแป้งทาโกยากิเขาต้องใส่แป้งอ่ะใช่ปะ
ใช่
ตวงเป็นไหมเนี่ย
วัตถุดิบในการจะทำก็มีแป้งอเนกประสงค์หนึ่งถ้วยนะคะแล้วก็อันนี้อะไรผงฟูนะฟูเอ่อปลายช้อนชาอันนี้น้ำมันไข่ไก่
ผงฟู
อันนี้ซอสซอสทาโกยากิซอสทาโกะนะคะแล้วก็เนื้อสัตว์แล้วก็เนื้อสัตว์แล้วก็น้ำตาลน้ำตาลเราจะใส่
เนื้อสัตว์นิดหน่อย โอ้ยจะพูดทุกอย่างเลยวะเนี่ยทำแป้งอ่ะ
น้ำตาลเราจะใส่หนึ่งช้อนเกลือเราจะใส่ปลายช้อนชานะคะ
ใส่ปลายช้อนลงไปนะ
ใส่เกลือไป
บ้า
และ ทำไมเราไม่มีผักคงจริงคงจริงเขาต้องดูแลสุขภาพรักสุขภาพเข้าใจไหมไปเอาผักมา
อืม
เราก็มาเริ่มผสมแป้งกันก่อนเลยนะคะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยโอ้โหมันหนึ่งถ้วยให้อ้วไหมเนี่ยโอ้ไม่ต้องตวงแล้ว
ไข่มีฟองเดียวทำไมใช้ถ้วยหนึ่ง
เออ
ทำไปเถอะใส่อะไรต่อใส่ผงฟูดิ
นี่ไปทิ้งนี่
<laughs> โดนใจ
ใส่กันต่อ
ผงฟูไปช้อนชานะคะใส่ลงไปและน้ำเปล่า
อืม ต้องใส่น้ำเปล่าด้วยเหรอ
น้ำเปล่าใส่ด้วย
เอาแล้วนมอ่ะ
นมสองช้อนโต๊ะอืดซ่อมมาตีเอ้ยใส่ไปได้ยังไงใส่แล้วมันก็ต้องตีเออ
ก็แค่ อ่ะ
เฮ้ย
ไม่ใส่น้ำอ่ะใส่น้ำดิ
ทำไมมันไม่ใส่น้ำอ่ะ
ใส่ดิใส่น้ำเร็ว
ใส่ไข่ดิใส่ไข่เลยปะ
เออมันต้องตีก่อนนี่หว่า
ต้องใส่ไข่ปะ
ตอกไก่ไม่เป็น
ไปเล่นดู
ไปต่อไข่
จะไปตอกอะไรตรงนั้น
ไปไข่มันต้องใส่สามฟองด้วยซ้ำ
เออมีฟองเดียวประหยัดคนจีนเป็นคนประหยัด
จะกินได้ไหมเนี่ย
เออเจียวไป
เห็นไหมมันไม่ใช่อย่างเงี้ย
คนจีนเป็นคนประหยัดไข่ฟองเดียวพอแล้วฮะพูดเองว่าคนจีนเป็นคนประหยัด
เอาตีเข้าไปตีดิไม่ใช่คน
ต้องใส่เกลือด้วยเหรอกระทะร้อนยังไม่เปิดกระทะเลย
ไม่ได้เปิด
เปิดกระทะกันเก๋ไก่สายมั่วกินได้
ใส่อะไรไปบ้างแล้ววะเนี่ย
ตีไปดิตีไป
เอาสูตรมาจากไหนเนี่ย
ไอเดียคิดขึ้นมาเมื่อกี้นี่เอง
นี่เป็นเจ้าแรกเลยที่ทำทาโก้นะเอ้ย เป็นไร
กินได้ไหม <laughs> ต้องบอกว่ากินได้สิมันต้องใส่ซอสด้วยนะเนี่ย
ซอสภูเขานะมาใส่ซอสใส่เท่าไหร่
ช้อนหนึ่ง เอาเขียงเอามีดมา
กดแล้ว
ก็ต้องกินด้วย
ไม่ก็ลองให้มันชิมก่อน
นี่ครับโอ๊ยทำไมกระเด็น
ปลาหมึกอะไรเอาเพิ่มป่ะเนี่ยมีนิดเดียวเอง
อันนี้แหละ
เออปลาหมึกทำไมมีน้อยจังเดี๋ยวจานมา
เนี่ย
ใส่ใส่เกลือใส่เกลือไว้ก่อนใส่เกลือไว้ก่อน
ได้อยู่ได้อยู่
จานแค่นี้ได้ไหม เขาขอทำมั่งอันนี้ของเขาอันหลังขอบล็อกหลังเดี๋ยวผมขอทำมั่งนะ จะไม่ยุ่งกับของเก๋นะใส่ได้เลยปะ อืม
น้ำมันมันยังไม่ร้อนแล้วใส่ไปได้ไง
นี่ชอบผมเป็นคนชอบกินกุ้งใส่กุ้งไปเยอะว้า กุ้งระเบิดใส่ไป
หลุมเดียวไม่พอ
ดูแข่งกันใครจะอร่อยกว่าเดี๋ยวผมมีอุปกรณ์พิเศษช่วย
ใส่เร็ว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  วางวาง มาแล้วมาแล้ว
ต้องใส่ชีสไปด้วยถึงจะน่ากินนี่ใส่ชีสลงไปก้อนใหญ่ๆ
ของมึงมันล้นเละหมดแล้วนะดูดิ
นี่ไม่เละนี่ได้แล้วชีส นี่ได้แล้วเป็นไง ทาโกยากิชีสกุ้งสุดยอด
ร้อน
ว้ายโอ้ยชีส ได้แล้วฮะ
มึงทำมากลมๆเนี่ยเละหมดแล้วเนี่ยดู
ชีสเอาไม่เยอะไม่เก๋ดูเป็นไง งอ
ไม่น่ากิน
เออไม่เล่นเลยเล่นให้หน่อยดิ
งอ
งอ รู้สึกว่ามันเริ่มแตกแล้ว
มันเละเป็นไข่แล้วเนี่ย
เรามาทำหน้าอื่นกันดีกว่านี่ เดี๋ยวเราของมา
ให้มันเหลวไป
ใส่ข้าวใส่ข้าวใส่ข้าว
เรามาทำหน้า choco ฮะ banana
อืม
เคี่ยวหมดเลย
เก๋ทำไมเป็นคนอย่างนี้ นี่ครับหั่นกล้วยให้มันเป็นชิ้น
เอาเปลือกออกก่อนนะ
โอเคก็กล้วยวางไว้
ไม่ได้เข้ากันเลย ไม่แล้วใช้น้ำมันเป็นน้ำมันหมูอ่ะ มันต้องใช้เนย ไม่มัน
ได้แล้วนะครับ สองหน้า
อย่าปล่อยผู้ใหญ่อย่าปล่อยให้เด็กอยู่บ้านกันแค่นี้นะ
เค็มเป๋
อะไรเค็ม
อะไรไม่รู้ชิมจากไม้อะตากล้องก็จะไปเปลี่ยนยางรถนะ นี่นะฮะตากล้อง
ไปทำอะไรเละไปหมดเลย
ตากล้องไปแล้วทำให้น่ากินให้เขาสักอันดิดูของเขาดิเนี่ย choco banana เห็นไหมน่ากินปะ นี่ก็ชีส นี่เป็นกุ้งชีสสุดยอดขอชิมหน่อยอ่ากล้วย <laughs> กล้วยตก choco banana ของผมมันตกลงขอบจานเละเลยเอาอันกลางแล้วกันพอนั้นจะกินได้เลย นี่นะฮะ choco banana อร่อย ตัว choco banana
นี่อันนี้นี่กินนี้ไม่ใช่ของเขาของไป
ชีสเหรอ
เออ
มันไม่ค่อยน่ากินแล้วมานะฮะกินทั้งอันเลยเหรอ
อืม
มีชีสด้วยฮะเฮ้ยจะตกอะไรตั้งไหนนะกินนะชีส
เร็ว
ใส่ข้าวใส่ข้าวใส่ข้าว
ๆงำ
เค็มปีเลย เก๋ใส่เกลือเหรอ
ไปสงสัย มาเลย
อื้อหือเค็มมาก ตากล้องเอ้ยตากล้อง ตากล้องแกล้งใช่ไหมตากล้องมันไม่อยู่แล้วฮะ ตีแป้งเสร็จยัง
โหกุ้งหมดแล้วอ่ะ
อยู่ในช่องฟิตอะเอาเดี๋ยว โอ้ยกุ้งแข็งโคตร แกะกุ้งได้ไหมกุ้งแข็งๆนี้ทำกินได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้สิแต่เขาว่าปลาหมึกมันควรจะ สุกก่อน
นี่นะฮะวิธีของคุณเก๋เอาปลาหมึกลงไปก่อน จริงๆมันก็คือขนมครกอะฮะเรียกให้โหลไปนั่นแหละใช่ไหม จริงๆไม่มีน้ำมันก็ใส่ได้รู้ป่ะเดี๋ยวทำให้ดูหลายคนอาจจะชอบอะไรที่มันเป็น choco banana พอพอใส่กล้วยไปแล้วหกไปช่องอื่น เขาเรียกว่าลามปามชาวบ้านนะ แล้วก็ช็อกโกแลตเอาช็อกโกแลตมาใส่ ไม่ต้องบอกก็รู้ยี่ห้ออะไร หลายคนน่าจะเคยกินกัน อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเทมันตรงช่องเลยเฮ้ยได้แล้วเว้ย ได้แล้ว choco banana เอามาเคลียร์นะ <laughs> ตกอีกแล้ว รู้อ่ะไอ้ผ้าปูโต๊ะเนี้ย ไม่เคยทำความสะอาดคุณเก๋ทำได้หลายอันแล้วเผลอแป๊บเดียวนี่ได้สามอันอันนี้อะไรอ่ะเม็ดแอลมอนด์อ่ะ
แป้ง
อ่ะผมว่าเม็ดแอลมอนด์นี่ choco banana เขาเป็นไงสุดยอดนะมีกล้วยมีช็อกโกแลตที่มันอาจจะดูออกไม่ไหม้นิดนึง แต่มันจะได้ความขมแบบ dark chocolate
ต้องใจเย็นๆนะคะ
ถ้าทำแล้วเตาเย็นได้ไหมใจไม่เย็นแบบเตา
ไม่ได้ไม่สุก เรามีวิธีการรู้มันสุกหรือเปล่าเราต้องจิ้มลงไปอย่างนี้
ยังไงอะ
จิ้มลงไป ถ้ามันมีแป้งติดมาแสดงนี่แสดงว่ามันยังไม่สุกเห็นไหม
ไหน
มันมีแป้งเห็นไหม
โอ้ยอัจฉริยะจริง <laughs> ชอบใจชอบใจ เราก็เอาชีสก้อนใหญ่ๆนะใส่ลงไป ใส่ชีสลงไปแล้วเอ้ยมันแกล้งชีสเขาทำไมเนี่ย แล้วก็เอาแป้งใส่เข้าไป นี้
นะคะเราสามารถเอาหัวกุ้งมาใส่ได้
อะไรนะ <laughs> เฮ้ยทอดหัวกุ้งชีสจะเป็นก้อนอยู่ข้างในอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ว้าเอาเป็นไร
กระเด็นน่ะ
สนชีสก่อนนะฮะอย่าเพิ่งสนเกะดูดู น่ากินสุดยอด ขอไปป่วนหน่อยอ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยเก๋หัวกุ้งเยิ้มเอาเอามันกุ้งมาเอามันกุ้งมานี่ของเขา
สุวรรณภูมิ
เออ
ไม่ไม่ใช่
เกี่ยวอะไรกับสุวรรณภูมิ
อนุสาวรีย์
ชีสหัวกุ้งพอหยิบดึงหัวกุ้งออกมาก็จะชีสเยิ้มนะอันนี้จะเป็นหน้าสุดพิเศษเรามีมะม่วงข้าวเหนียวมูน จะทำเป็นหน้าข้าวเหนียวอบร่องแล้วเอาข้าวเหนียวมูนใส่ลงไปพอใส่ข้าวเหนียวแล้วก็แกะกะทิเอากะทิใส่ลงไป
อุ้ย โอ๊ยไปแล้วหมดเลยจะกินได้เหรอเนี่ย
รู้สึกกะทิจะลงไปผสมกับน้ำมันเป็นภูเขาไฟเลย เราต้องเอา choco banana ไปอุดไว้ก่อนนี่ครับอ่าข้างชั่วนะ เอ้ย choco banana ไหม้ไปแล้วฮะ เฮ้ยของเก๋เขาว่ามันนานไปแล้วนะเนี่ย ดูหั่นอย่างพิถีพิถันเราได้มะม่วงแล้วใช่ไหมฮะจากที่คุณเก๋หั่นขออันนึง แล้วก็หยิบมะม่วงมาแล้วก็ใส่ลงไปในทาโกยากิอบร่องของเรา เอาเป็นรสชีสเลยดีกว่ามันร้อนๆเลย แล้วก็เอาชีส นี่ชีสใส่ไปอย่างนี้
เสร็จแล้วนะคะ เริ่มจากชิ้นแรก เราทำเองเราก็ต้องกินเองนะคะ มีใครอยากกินไหม ไม่มี ทำไมไม่มี
เขาไม่รู้ข้างในมันจะอร่อยข้างนอกอาจจะดูดี
อืมหอมอ่ะ น่ากินไหม เอานี้ดีกว่า
เป็นไง
อืม อร่อย
ลองของเขาบ้างดิมะม่วงอบร่องลองให้หน่อยลองให้หน่อยอุตส่าห์ทำให้ทำด้วยใจนะ
อืม อ้วก
<laughs> รสชาติเป็นไง
มันก็เหมือนข้าวเหนียวมะม่วงที่มีแป้ง
มันไม่แย่ใช่ไหม
เขาไม่เท่าไหร่ แต่ไม่ work
ลอง choco banana หน่อยดิ
ไม่เอา
ข้างในมีกล้วยนะอย่าล้อเล่น
ไปกินให้หน่อยดิ
ทำไมเราต้องกินด้วย
เอาก็ไปทำอ่ะไปก็ต้องกิน
เราชีสเสร็จแล้ว เมนู
อ่ะกินเลย
ดู
โอ้ เฮ้ยสูงไปแล้วยาวไปแล้วเอ้ยไป เอ้ยทำไมยาวขนาดนี้เดี๋ยวหก
เฮ้ยติดเพดานเลยอะ
เฮ้ยติดเพดานเลยอ่ะไหน
นี่ไง
อ้าวร่วงร่วงหมด
เก๋ นี่ฮะเราจะไปกินรสชีสกันเริ่มไม่น่ากินแล้วดิ
เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวอ่ะงอมอร่อยไหม
อืม
อื
ไปได้
มแป้งเขาผสมดีก็งี้แหละชาวดอย
ต่อไปรสมันกุ้งอบชีส
อ้าว
เอ้าทำไมออกมาโบอย่างเงี้ยอ๋อแคะมันกุ้งออกมาก่อนบีบมันออกมาโอ้โห
โอ้
โอ้ยกลางต่ำ
อืม
ดูดูหืม
กลางต่ำ
มันกุ้งอบชีส
งามเป็นไง ปวก
รู้สึกว่าหัวมันไม่ค่อยสุก
ใช่ <laughs> ไปไม่รู้หรอหัวมันฟ้าขนาดนี้อ่ะเนี่ยนี่เอากินอันนี้อันนี้อันนี้
นี่ไส้อะไรข้างใน
ไส้มีผักไส้อะไรสักอย่างแต่อร่อยรับรองได้ถึงแม้จะดูไม่น่ากิน
น่ากินเหรอของเขาอ่ะ
อ้ำงำงำงำ
อืมอร่อยใช้ได้อะ
เย่เย่เย่ฝีมือ
อันนี้ขอไม่กินได้ไหม
ไม่ได้
ขอแง้มดูไส้ข้างในหน่อยรู้สึก <laughs> ผ่านไหมเนี่ยช็อกโกแลตไหมแม่มันดำขนาดนี้จะกินได้ไหมเนี่ย
ก็ไปทำให้มันดำขนาดนั้นน่ะ เคี้ยว เงี้ยเหมือนทำแล้วแกล้งตัวเองยังไง ติดเต็มฟันเลยเรามากินอาหารด้วยกัน
ถือป่ะถือป่ะฝากถือมา
ทำไมเป็นใคร เราลองพิสูจน์ว่าเราจะกินได้ไหมจากนั้นเรารู้ว่าจากนั้นเรามันอร่อยแล้วแป้งเข้าที่แล้ว แล้วมันก็สุกแล้วมันก็ร้อนได้ที่เราไปทำให้ยายกินดีกว่า
นอ
รักสุขภาพค่ะใส่ผักด้วยอันนั้นใส่แต่เนื้อกับแป้งเนาะ ปลาหมึก
เฮ้ยปลาหมึกกินไปอีกอันละ
มันไม่เต็มมัน
มันเก๋นะไม่เต็ม
มันไม่ตรงเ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 ตรงยายมากินเร็วค่ะ
เล่นละเล่นละ
เตรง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 จะกินได้ไหมเนี่ย เอาละค่ะท่านผู้ชม และนับจากนี้ เราจะเอามันขึ้นมาบนจาน
โอ้ยล้นแล้วเนี่ย
ว้าวแปลกประหลาดฆ่ามันซะ
ไม่ใช่สตรอเบอรี่
อ๋อเราก็ต้องโรยสาหร่ายไปอย่างนี้เราก็ทำเป็นอย่างนี้เลย ตุ๋ม ตุ๋ม
เสียง
ตุ๋ม
ลงส้วมเลย
เฮ้ยบ้า
โอเค
และนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ยายก็อยู่ข้างในบ้าน แล้วจะเอามาให้ยาย
ไป
ดูซิว่ายาย
จะอ้วกแตกไหม
บ้าอยากจะว่าไง ยายมาแล้ว โอ้โหรอ เป็นไงยายน่ากินไหมเป็นไง
เฮ้ยยายต้องใส่ปากเป็นลูกเลยเหรอเนี่ยตา
ใช่ ตา ตา ตาช่วยยายด้วยอืม
อืม
เป็นไงยายผะอืดผะอม
ยาย ยายกำ
อร่อยดี
อร่อยดี
ยายเคยกินนะรสชาติก็คล้ายๆอย่างนี้แหละ
จริงเหรอ
สรุปแล้วยายกินแค่อันเดียวเองเหรอ ยายเอาอีก
บอกแล้วเดี๋ยวยายจะกินส้มตำยายซื้อส้มตำมาแล้ว
ถือว่า เก็บว่าอร่อยอ่ะ
ผ่าน
ผ่านนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe Channel เกดด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ ในเพจมีกิจกรรมต่างๆ ให้เล่นอีกมากมายเลย
ยังไม่เห็นมีสักกิจกรรม
กำลังคิดอยู่กำลังวางแผนอยู่ อย่าลืมเข้าไปติดตามกันด้วยนะคะ